สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พามาดูป๋าเจ๊าะเล่นโหดครับ งัดตอยูคาลิปตัส บริเวณรอบๆ หนองน้ำ ใกล้กับวัดบ้านดงพองครับ SANYsy215c ป๋าเจ๊าะฟ้าบันดาลก่อสร้าง หนองน้ำนี้เพิ่งจะมีการลงปลานะครับ เซียนแหจากหลายๆ พื้นที่นี่ ได้ข่าวว่ามาเอาปลาตัวละ 50-60 โลขึ้น โชว์ให้ดูแล้ว ป๋าเจ๊าะหลังจากจบจากหนองน้ำบ้านขวาว ปะเคียบคูเมืองครับ คราวนี้ก็มาในเขตพื้นที่ของตำบลดงพอง อำเภอแคนดง บุรีรัมย์ งัดตอยูคาออก ริมน้ำเลยครับ บรรยากาศดีมาก อากาศครึ้มๆ สายฝนโปรยปรายครับ เริ่มมาจากนู่นแล้วครับ งัดขึ้น กองไว้ข้างๆ มีงานทำทุกวันแล้วครับ งัดเอา งัดเอาเลย งัดง่ายๆ เลยครับ มีอยู่4แถวครับ แถวที่ปลูกยูคา ริมหนองน้ำเลย4แถว แถวหนึ่งนี่อยู่ติดริมน้ำแถว2ตรงกลาง แถว3ก็ ล้อแท็ก ฝั่งนี้เหยียบพอดี แถว4ก็ริมสุดเลยครับ ตอไม่ใหญ่ครับตอเล็กๆ อีกคันของฟ้าบันดาลนะครับ215นี่ก็อยู่ที่ กองสต็อกทราย บ้านกระทุ่มยิ่งเจริญ ลึกเข้าลึกเข้าไปอีก ส่วน200C ก็ยืนประจำการนู่นแหละบ้านหนองกระโก ฐานที่มั่นที่จะทำการ ผสมคอนกรีต ในงานเทถนนคอนกรีต ส่วนป๋าเจ๊าะนี่บูอยู่ตรงนี้ครับ ข้างวัด บ้านดงพอง วันนี้ฝนตกไม่รู้ว่า สายบรรทุกของฟ้าบันดาลเขาได้ขยับตัวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดขยับตัวรับรองมันแน่นอน ไวมากครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้ แทบจะไม่ได้ออกแรงเลย เดินงัดเดินงัดปัดออกเดินงัดปัดออก แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ ลุยเข้าไป ไปถึงนู่นแล้วก็เดินกลับมานะครับ เนี่ยป่านี้ก็จะต้องรื้อออกให้หมด รวมถึงกอไผ่นี้ด้วยครับ รวมถึงกอไผ่นี้ด้วย กลับไปพื้นที่ก็น่าจะราวๆ 3-4 ไร่นะครับ เฉพาะพื้นที่ที่มียูคา มีเนี่ยแหละ ไอ้ที่รกๆ นี่แหละ เห็นป๋าเจ๊าะบอกเขาน่าจะทำเป็นลานกิจกรรมนะครับ น่าจะทำลานกิจกรรม น่าจะมีงบมาทำลานกิจกรรม หรือว่าสวนสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะนะ น่าจะ โอ้โห ตูดกระดกแล้ว น่าจะเจอตอใหญ่ครับป๋าเจ๊าะ ลุยเข้าไปครับ ไปถึงนู่นกลับมาเดี๋ยวรอดูกอไผ่แล้วกัน สองกอนะ ไปเจอกันใหม่นะครับ ให้ป๋าเจ๊าะงัดตอไป ช่วงหน้าครับ รอดูกอไผ่ครับ ถึงคิวกอไผ่แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ช่วงหน้า ช่วงนี้ตี๋เล็กสายมัน สวัสดีครับ